สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การใช้ Sound Effect ประกอบการสอนนะครับ เราจะเห็นว่าก็มีหลายคนได้แชร์ไปแล้วเนาะเพื่อที่ทำให้การเรียนการสอนของเรา นั้นตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแชร์ในมุมมองของคนที่ใช้ iPad โดยที่ใช้คอมเนี่ยเป็นตัวที่มอนิเตอร์ดูนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ Teachden Share นะครับ ที่ได้ทำการสร้าง Google Site ที่รวบรวมเสียง Sound Effect ไว้ให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ใต้โพสต์นี้นะครับ จะเห็นว่าเว็บนี้เพียงแค่เราเอาเมาส์ไปคลิก ก็จะมีเสียง Sound Effect ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้นะครับประกอบการสอน อันดับแรกนะครับ เราจะต้อง share screen โดยเลือกเป็น a tab ก่อนนะครับ อันนี้คือผมสอนผ่าน Google Meet เพื่อที่ผมจะใช้เสียงจากแท็บได้นะครับ ก็เลือกแท็บที่เป็นเสียงรอไว้นะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้คือหน้าตาของเด็กที่เขาจะเห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับสำหรับวิชาเลขนะครับ ผมได้ทำการเตรียม iPad เอาไว้เรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าผมจะทำการสอนโดยใช้ Good Note นะครับ ซึ่งเป็นชีตเลขที่ผมได้เตรียมไว้ ผมก็จะ share screen นะครับ จะเห็นว่าหน้าตาที่ share screen นะครับ ในส่วนของ Computer นั้นจะเปลี่ยนไป นั่นก็คือสิ่งที่เด็กเขาจะได้เห็นในหน้าจอของเขานะครับ ซึ่งตัวคุณครูเองก็จะทำการสอนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวที่คุณครูจะไว้ใช้สำหรับเปิด Sound Effect เราจะเห็นว่ามันจะเก็บไว้ตรงนี้ ซึ่งคุณครูนั้นจะต้องมาทำการกดสัญลักษณ์ตัวนี้ก่อนนะครับ คือ Unmute ก็คือเราต้องการใช้เสียงจากแท็บนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณครูไม่ได้กดแท็บนี้จะไม่มีเสียงที่เราไปคลิกเมื่อกี้นะครับ ก็กด Unmute ก่อนนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็จะทำการสอนใน iPad ก็คือเขียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็แล้วแต่ตัวคุณครูจะสอนไป แล้วก็มีการหยุดใช้ Sound Effect คุณครูก็มาเปิดแท็บนี้รอเอาไว้อะครับ ต้องการใช้ตอนไหนก็มาใช้เมาส์ไว้ ก็จะมีเสียงออกไปในส่วนซาวของเด็ก อันนี้เราอาจจะเห็นว่าเออมันออกที่คอมของเราด้วยอ่ะผมจะลองปิดเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าเสียงนั้นออกในทาง iPad สมมุติว่า iPad นั้นก็คือเป็นเสียงที่เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ เห็นไหมครับ เสียงก็จะออกในส่วนของ device ที่นักเรียนนั้นเรียนได้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ฝากคุณครูไว้ลองปรับใช้ดูนะครับ ก็มีอะไรก็ลองมาแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับวันนี้ จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ